เปิด3วันเกิดดวงรวยในปีพุทธศักราช 2569 เปิดขุมทรัพย์ปีมหาเฮง สวัสดีครับคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟัง ที่จะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ วันนี้เรากำลังจะพูดถึงจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ หลายคนบ่นว่าปีที่ผ่านมามันช่างเหนื่อยเหลือเกินหยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมด แต่หยุดฟังทางนี้ก่อนครับเพราะว่าในปีพ.ศ. 2569 เป็นปีแห่งการพลิกแผ่นดินชี้ทางรวย ตามคำทำนายสายยานบารมีของหลวงปู่ท่านระบุชัดเจนว่า ปีพุทธศักราช 2569 นั่นก็คือปีที่ประตูจะเปิดกว้างที่สุดในรอบ 12 ปี เป็นปีมังกรที่จะพาโชคลาภมาทับตัวโดยเฉพาะ3วันเกิดที่บุญเก่าจะปะทุเหมือนเขื่อนแตก ใครที่เป็นหนี้ก็เตรียมปลดหนี้ใครที่ลำบากเตรียมเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ มีวันไหนกันบ้าง เราไปฟังพร้อมกันเลยครับ ฟ้าเปิดทางมังกรปีพุทธศักราช 2569 ทำไมต้องเป็นปีพุทธศักราช 2569 ในทางโหราศาสตร์นี่คือปีดาวใหญ่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรพร้อมๆกันพลังงานของจักรวาลจะเปลี่ยนจากความเงียบเหงาเข้าสู่ความคึกคักอย่างสุดขีด หลวงปู่ท่านเมตตาบอกว่า ปีพุทธศักราช 2569 เป็นปีที่คนดีจะเด่นคนกตัญญูจะรวยความลำบากที่เผชิญมาตลอดทั้งปี มันจะกลายเป็นการสะสมบารมี และในปีพุทธศักราช 2569 นี่เองกระปุกบุญที่มันเต็มจนล้นจะถูกทุบออกพลังงานความมั่นคงจะพุ่งเป้าไปยังคนที่เกิดสามัญเกิดนี้แบบที่มารก็ขวางไม่ได้ บารมีฉุดไม่อยู่ มาดูวันเกิดแรกกันเลยครับวันศุกร์สุดตานผู้มั่งคั่งในปีพุทธศักราช 2569 คุณจะได้รับฉายาว่า สุลต่านหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองจากเดิมที่เคยเป็นตุ่มน้ำมีรอยรั่ว หามาเท่าไหร่ก็รั่วออกหมดแต่ในปีพุทธศักราช 2569 เทวดาจะลงมาอุดรอยรั่วให้กับคุณ คุณจะมีเซนส์ในการทำงานที่เฉียบคมมาก โดยเฉพาะการลงทุนในธุรกิจยุคใหม่ หรือการค้าขายทางไกลโชคลาภจะมาจากความเมตตาของผู้ใหญ่และมีนาลีอุปถัมภ์หรือบุรุษนำโชคมาให้ก้อนใหญ่ชนิดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้ในชั่วข้ามคืนพลังแห่งดาวศุกร์ในปี 2569 ดาวศุกร์ได้โคจรเข้าเรือนลาภะแปลว่าจะมีลาภลอยจากการเจรจา ลองดูตัวอย่างคุณเอ คนที่เกิดวันศุกร์ที่ทำอาชีพค้าขายของออนไลน์มานานหลายปียอดขายทรงๆสุดๆแต่พอมาเข้าดวงในปีพุทธศักราช 2569 จู่ๆดวงของเธอก็ปิ๊งไอเดียใหม่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ดูหรูหราขึ้นหรือแค่เปลี่ยนวิธีพูดหน้ากล้องเพียงอย่างเดียวปรากฏว่าคลิปไวรัลลูกค้าหลั่งไหลมาแพ็คของไม่ทัน หรือบางท่านอาจจะพบว่ามีผู้ใหญ่ที่ไม่เคยคุยกันมานานทักมาเสนอโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ทำกินเปล่า นี่แหละครับที่เรียกว่ารวยแบบสุลต่านเคล็ดลับเสริมปี 2569 กระเป๋าสตางค์ห้ามดำห้ามมน ให้ใช้สีที่สดใสและพกเงินขวัญถุงที่มีเลข 6 หรือ 9 ติดไว้กับตัวเพราะเลข 9 มันคือเลขแห่งความก้าวหน้าในปีพุทธศักราช 2569 ของคุณโดยเฉพาะ วันที่ 2 นั่นก็คือวันจันทร์ วาจาสิทธิ์พลิกชีวิตด้วยสายยาน ปากของคุณคือขุมทรัพย์ ใครที่ทำงานด้วยการใช้คำพูดเจรจาค้าขายหรือทางออนไลน์คุณจะมียอดขายถล่มทลายแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเพราะในปีพุทธศักราช 2569 พลังงานธาตุน้ำและดวงจันทร์จะส่งเสริมกันอย่างรุนแรง ที่น่าทึ่งนั่นก็คือ คนในวันจันทร์ปีพุทธศักราช 2569 จะมีสายสัมพันธ์ กับพญานาคราชที่แรงมาก ท่านจะมาให้โชคในฝันหรือมาบอกทางสว่างผ่านลางสังหรณ์ หากมีโอกาสไปทำบุญริมน้ำใดเลิกวันจันทร์ซ่อนจันทร์ของปีพุทธศักราช 2569 เตรียมรับทรัพย์ใหญ่แบบไม่คาดฝันได้เลยนะครับ พลังแห่งวาจาปากของคุณจะเป็นประกาศสิทธิ์พูดขอความช่วยเหลือคนจะช่วยพูดขอปิดการขายคนจะซื้อ คิดภาพตามนะครับ คุณบีคนวันจันทร์ที่เป็นพนักงานขายหรือนายหน้าอสังหาที่ผ่านมาเสนอขายที่ดินที่แปลงก็เงียบหาย แต่พอเข้าปีพุทธศักราช 2569 พลังงานเปลี่ยน คุณบีแค่พูดนำเสนอสั้นๆ แต่กลับโดนใจมหาเศรษฐี จนปิดการขายที่ดินหลักร้อยล้านได้ในเพียงวันเดียว ได้ค่านายหน้ามาชดใช้หนี้สินและซื้อบ้านใหม่ได้ทันที หรืออีกกรณีคือการเสี่ยงโชคจากตัวเลขที่ได้มาจากการไปไหว้พระริมน้ำ เลขเหล่านี้จะมีความแม่นยำสูงมากอย่างไม่น่าเชื่อ การเสริมดวงให้พกน้ำมนต์หรือมีน้ำพุน้ำล้นอยู่ที่หน้าบ้านหรือโต๊ะทำงานเพื่อกระตุ้นพลังงานให้ไหลเวียน ข้อควรระมัดระวังในปีพุทธศักราช 2569 นี้ ห้ามใจอ่อนเด็ดขาด ใครมากู้ยืมเงินให้ท่องไว้ว่าเงินก้อนนี้คือรากฐานเศรษฐกิจของเรา ปฏิเสธอย่างสุภาพและเอาเงินไปต่อยอดเพื่อครอบครัวจะดีที่สุดครับ วันที่ 3 วันพุธ พลังราหูประทานพร ในปีพุทธศักราช 2569 คือเวทีของคุณอย่างแท้จริงครับ สำหรับพุธกลางวัน ปัญญาของคุณจะแหลมคม เหมือนมีคอมพิวเตอร์ในสมอง คุณจะเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และไขว่คว้ามันมาได้ก่อนใคร ส่วนพุธกลางคืน ฟังให้ดีนะครับ ปีพุทธศักราช 2569 นั่นก็คือปีที่ราหูให้คุณมหาศาล อะไรที่เคยเสี่ยงแล้วแป๊ก อะไรที่เคยทำแล้วเงียบ ในปีพุทธศักราช 2569 นี้จะปะทุขึ้นมาเป็นกำไรทวีคูณ รวยจนคนทั้งอำเภอต้องหันมามอง รวยแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ลองดูตัวอย่างคุณซี คนที่เกิดวันพุธ เคยทำธุรกิจแล้วเจ๊งจนเกือบคิดสั้น เพื่อนฝูงหายหน้า แต่พอตกมาในปีพุทธศักราช 2569 จู่ๆสิ่งที่เคยลงทุนไว้ เช่น หุ้นที่เคยติดดอย หรือที่ดินตาบอด กลับมีคนมาขอซื้อต่อในราคาที่สูงลิ่ว หรือธุรกิจเทาๆ ที่เคยมีปัญหากับถูกกฎหมายและทำกำไรมหาศาล เหมือนราหูอมจันทร์แล้วคายออกมาเป็นก้อนเงินทองคำ ใครที่เคยถูกตราหน้าหนักว่าไอ้ขี้แพ้ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณขับรถสปอร์ตกลับไปให้เขาดูเลยครับ วิธีการเสริมดวงให้เน้นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในบ้านให้ดี ในปีพุทธศักราช 2569 และเลขเด็ดเลขนำโชคของตัวคุณจะวนเวียนอยู่กับเลข 5 และเลข 8 2 ตัวนี้คือกุญแจไขตู้เซฟของคุณในปี 2569 นี้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ดวงจะดีแค่ไหน แต่ถ้าเราเบรกมือชีวิต ยังไม่ปลดรถมันก็วิ่งไม่ออกครับ ซึ่งตอนนี้เข้าปีพุทธศักราช 2569 เต็มตัวแล้ว ผมแนะนำให้ท่าน ทำพิธีถอนคำสาบานและเปิดท่อบุญตามตำรับของหลวงปู่ศิลา ที่ท่านนั้นได้แนะนำเอาไว้ หาเวลาว่าง ในช่วงวันพุธจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรและพระแม่ธรณีบอกกล่าวว่าข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาและคำสาบานที่เป็นอุปสรรคต่อความมั่นคง ขอให้ปี 2569 นี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่มหาศาล จำไว้เลยนะครับว่าในปี 2569 จะเป็นปีแห่งตำนานของตัวคุณ วาสนามาถึงที่แล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะลุกขึ้นมา หยิบมันไหม อย่ามัวแต่นอนรอโชคชะตา แต่จงใช้ดวงที่กำลังขึ้นนี้เป็นแรงผลักดันให้ขยับและกล้าหาญ ขอให้ความรวยในปี 2569 นี้สถิตอยู่กับทุกท่าน ที่ฟังจนจบและแชร์คลิปวิดีโอนี้ต่อ เพื่อเป็นธรรมทาน สาธุ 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 ตามคำทำนายของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของแหล่งที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้คุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ ถ้าหากว่าทางเราได้พูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ